ฉันจะวิ่งแซงทุกสตาร์เพื่อยืนหยัดในเกมให้ถึงที่สุด
ยังซื้ออาวุธไม่ได้เลย
Follow me.
เฮ้ยขี้โกงที่สุด ตายดีกว่า
First blood.
ไอวออัตโนมัติ เยี่ยม ตึ้งตึ้ง ทำอะไร เออ
Double kill. Double kill.
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว เด็ดจริงไปหน่อย ซื้ออาวุธไม่ทัน
อยากชนะการแข่งก็ต้องไม่ถอดใจยอมแพ้สิ
ขอหน่อยเถอะ
Follow me.
First blood.
Follow me. Help me! Help me!
Double kill.
โอเค กลับมานำแล้ว เอ๊ะ ไม่ กลับมาเสมอ พูดผิด
Medkit for everybody.
รู้สึกว่าอาวุธจะพัง ไม่ดิชุดเกราะจะพัง
Follow me.
เออหือ โดนเรียบร้อย
First blood.
Follow me.
Triple kill.
ไม่คิดว่าจะเล่น sniper ได้แล้วเนี่ย
ฮุเร่
อย่างน้อย
เล่นเร็วมาก เหมือนฉันเลย
ชอบปืนแนวนี้มากกว่า ไปแล้วชุดเกราะไปแล้วพัง
Follow me.
เรามีคุณนายกับ ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้เล็ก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 
Watch your back. Help me! Watch your back.
First blood.
Follow me.
เอ้ย
Triple kill.
ไม่โดนหัวก็ไม่เป็นไร เครื่องแหลกชิบหายเลย เครื่องแหลกมาก เฮ้ยลอยมันอุ้ยลอยได้
เย้ นั่นเร็วมาก
สองแล้วนะ
Medkit for everybody.
เคลลี่พูดรอบสอง โอ้ my god
Follow me.
โอ้โหขึ้นไปหมดเลยเหรอวะ นี่เกือบโดนไอ้เหี้ยโอ้เครื่องมันแหลกเนี่ย
First blood.
Double kill.
ได้แค่นี้แหละ เครื่องแหลกเกิน โอ้ว้าว ว้าว เราเป็นสายชุบด้วยเหรอ ผมไก่อ่อน ก็ไม่อ่อนนะ โหด โหดด้วยซ้ำ โอเค